ตอนนี้เกลลี่นะคะเขากลัวน้องแย่งเล่นรูบิกกลัวน้องจะมาเล่นใช่ไหมเพราะว่าน้องชอบหมุน นี่นะคะทุกคนตอนนี้เกลลี่นะคะเขากลัวน้องแย่งเล่นรูบิก เขาก็เลยรีบเก็บใส่ชั้นวางใช่ไหมอันนี้เป็นชั้นของหนูใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่เขาจะแอบไว้ตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่แล้วน้องธันวากำลังเล่นของเล่นอยู่ด้านนอกนะคะ นอกบ้านเนาะกับคุณพ่อนะคะเกลลี่เขาก็รีบเข้ามาเก็บเลย กลัวน้องจะมาเล่นใช่ไหมเพราะว่าน้องชอบหมุนหมุนเยอะแล้วเกลลี่เขาจะหมุนกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้นะเพราะว่าคนละสูตรกันใช่ไหมลูกไปเพราะฉะนั้นเรารีบเรียงดีกว่าเดี๋ยวน้องมา
ใช่
มาเราจะเก็บรูบิกยี่สิบหกอันใส่ในนี้นะคะ ทุกคนเอาใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไปเลย เดี๋ยวน้องจะมาแล้วน้องจะมาแล้วนี่รูบิกเยอะมากนะคะเดี๋ยวเราจะซื้อมาเพิ่มนะเราก็จะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ อ้าวนี่ก็คือโต๊ะเขียนหนังสือของเกลลี่นะคะเวลาเวลาเกลลี่เขาเขียนหนังสือทำการบ้านอ่านหนังสือก็จะมาเล่นโต๊ะนี้นะคะทุกคนเนอ
แต่ก็ไม่ได้อ่านจริงหรอกมาเล่นรูบิกนั่นแหละ
<laughs> โอเคปะ รีบๆเรียงกันเลยเร็ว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  นี่นะคะตอนนี้ก็ได้เท่านี้แล้วนะคะเรียงเป็นชั้นเป็นชั้นแบบนี้เลย เนี่ยเวลาเราซื้ออะไรมาแล้วเราชอบอ่ะอย่างแรกเราซื้อมาใช่ไหมคะแล้วเราชอบเรารักเงี้ยเราก็จะเก็บดีนะทุกคนแต่ถ้าเกิดวันไหนเราเบื่อแล้วน่ะโอ้โหมันกระจัดกระจายเต็มบ้านเลยนะ อ่ะไปเราเรียงให้เสร็จกันเลยค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีอะไร ว้าว อันนี้ก็คือ ชื่อของขวัญวันเกิดใช่ไหมคะนี่เยอะมากเลยทุกคนจะเป็นเครื่องเขียนนะคะปากกงปากกาอุ้ยอันนี้น่ารักนะอันนี้มันจะเป็นแบบ
ใช่
ยางลบนี่น่ารักมาก ปากกามุ้งมิ้งด้วย ใช
กระต่ายเหมียว
่ เอาเรียงเลยเรียงเลย นี่นะคะโอเคเกลลี่เรียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่แล้วเกลลี่เขาก็จะปิดไว้แบบนี้นะคะทุกคนน้องธันวาก็จะไม่เห็นเพราะน้องธันวาเขาคิดว่าช่องนี้คือช่องใส่ขยะ
ใช่ขยะอยู่ในนี้
<laughs> เขาก็จะไม่เปิดเลยใช่ไหมลูก
ใช่
เออโอเคสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มาเรียงรูบิกกันเท่านี้ก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย